อ่า x adv นะครับผมมาติดตั้ง สามสิบ วัตต์นะครับ มาเปลี่ยนจากหลอดเดิมนะครับ อันนี้ พี่เขาก็ติดมาเป็นหลอดแบบเดียวกัน แต่สายแสงจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ติดด้านบนแบบนี้นะครับ มาดูลำแสงแรกกันนะครับ อ่านี้ไฟขาวนะครับ คือไฟต่ำนะครับผม อ่าสีขาวคือไฟต่ำแบบนี้ครับ แล้วก็ขาวเหลืองครับ และอันนี้พ่วงไฟสูงไฟพาสนะครับ ของสวิตช์เดิมนะครับ เป็นสีเหลืองล้วนครับ ขาวขาวเหลืองนะครับ แล้วก็เหลืองล้วน ถ้าเปิดขาวอยู่ก็พาสได้ นะครับ หรือถ้าไม่เปิดก็พาสได้ครับ แบบนี้นะครับ มาดูแสงสีขาวนะครับ คือแสงไฟต่ำว่าแยงตาไหมนะครับ อ่ะ มาดูระยะไกลกันแบบนี้นะครับ แสงวิ่งลงพื้นประมาณนี้นะครับ โอเคครับ Sunbeam ประกัน หก เดือนเต็ม